สำหรับผู้ถูกนวดนะคะที่มีอาการข้อเท้าแพลง และขาไม่มีแรงนะคะ ตรวจหัตถเวช วางเลขเท้าเป็นเลข4นะคะ กดเข่าลงมาที่ที่นอนนะคะที่พื้นนั่นเองนะคะสังเกตว่าหลังเขาเนี่ยโก่ง ขึ้นมาเยอะหรือไม่นะคะ ตรวจทั้งสองข้างนะคะ เข่าคู้กดไปหาผู้ถูกนวดเพื่อจะสังเกตว่าเขามีอาการเกร็งบริเวณหลังหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะใช้มือสอดนะคะใช้แขนทั้งหมดเลยนะคะสอดเข้าไปด้านหลังนะคะ ดูว่า มีส่วนโค้งหรือแผ่นหลัง มีอุปสรรคกับการเอาแขนเข้าไปหรือไม่นะคะ เสร็จแล้ว ก็ทำการ นวดรักษานะคะ จุดสัญญาณที่สามารถทำให้บำบัดอาการป่วยแบบนี้ได้นะคะ จุดสัญญาณที่1นะคะ เริ่มต้นเหนือเข่านะคะ วัดดู4นิ้วนะคะ จุดสัญญาณที่1วางมือลงนะคะ กด นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างจากจุดที่1 2นิ้วนะคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ หน้าตรงองศาได้ขยับตามนะคะ กดลงไปนับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ จุดที่3นะคะอยู่ใต้เข่านะคะ บริเวณ เส้นที่อยู่ชิดหน้าแข้งนะคะห่างจากจุดหน้าขบาท2นิ้วนะคะวัดดู2นิ้ว อยู่ประมาณกึ่งกลางนี้นะคะ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ แล้วต่อไปนะคะสำหรับสัญญาณข้อเท้าแพลงนะคะ กด ห่างจากจุดกลาง2นิ้วนะคะ กด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ปล่อยค่ะอันนี้กดชิดไปเลยนะคะ1ค่ะนับ10แล้วก็ปล่อยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ กดชิดกันจนถึงข้อเท้านะคะ สิ้นสุดที่สร้อยข้อเท้าค่ะ อาการนี้นะคะนวดตามเส้น นอนหงายนวดขา นอนหงายนวดแขนนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะ เมื่อมีอาการเป็นมากหรือน้อยให้นวดซ้ำๆบริเวณจุดสัญญาณนี้นะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ข้อที่ 1 ลดการเดิน ซ้ำๆนะคะ หรือเดินจนมากเกินไปนะคะ 2 ก็คือพยายามอย่านอนในท่า ตะแคง เป็นเวลานานๆนะคะ งดของแสลงทุกชนิดนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้ว ออกกำลังกายตามวัยนะคะ เพราะฉะนั้นการเสียดสะโพกวิธีการออกกำลังกายก็คือ ท่านวดตัวเองนะคะ ก็ นวดที่ข้อเท้าโดยการใช้มือทั้งสองข้าง นวดตัวเองขึ้นมาจนถึง ต้นขานะคะ แล้วก็ข้อสำคัญ ขอให้ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ